สวัสดีครับสวัสดีครับพ้อกันอีกตามเคยครับสองคนพี่น้องนี่ก็
สวัสดีค่ะ แมน
วันนี้มีอันนี้ครับปลาหมึกกับไอ้
ขนมจีน
ตำขนมเส้นครับผม ตำขนมจีนเนาะ
ตำขนมเส้น
ปลาครับแซ่บๆต้องกันครับพี่น้องแซ่บๆเด้อมา
แซ่บๆมามา เพียเพีย
กับปลาหมึกตัวใหญ่เพียเห็นบ่เพีย โอ้เปียอยู่
เปื่อยปะ
อืม เอา เพียครับพี่น้องตำขนมเส้นนะเพีย
เอาเลย ยายซิมกันได้
ซิมซิม ใส่มือหลดเนาะ
อืม
อืม แซ่บๆต้องกันครับตำขนมเส้นครับ แก้มกับปลาหมึก
อืมแซ่บใช่ปะเอา
อืม
โอ้ยายาน้ำมันเหี่ยเดี๋ยวยายเอาน้ำตรงนี้ก่อน
เอา ปลาหมึกพี่น้องเลย
ปานเย็นแล้วล่ะ
อันนี้ หัวมัน อืมพูดละน้ำกระจายเลย จะปลาหนวดเนี่ย
เอาหนวด หนวดมันเปื่อยปะ
ใหญ่
มาเด้อ
กัดหลด
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
อ๋อ นี่ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
ขนมจีน อืม
นี่เลย
เปื่อยดีป่ะ
อืม
เป็นกึบกึบดีเนาะ
น้ำจิ้มโอ้ อืม อืมมันเฮียต้องมีละ
อืมมันจะเฮีย
อืม หันห้องมั้ง
เดี๋ยว
อันยังไม่ห้องอีกฮะ
อืม
ส่วนเนี้ยอืม อืมเนาะ
อืม
เดี๋ยวแซ่บๆหมึก อืมไปได้ดี
กำลังดีเนาะ
ผักครับ
เข้ากันใช่ป่ะ
เอาไปพอดีกับน้ำ
น้ำ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำ น้ำยำขนมเสร็จเนาะ เพีย เพียป๊าด ใช่ป่ะ
ครับ อืมของเจ็ด
เอามันเลย เอามาเปื่อยดีแซ่บป่ะ อู้โทษโทษ
อืม ว้าย สุดยอดฮะ แซ่บเนาะ
เปื่อยบ่หัวมันนั่นล่ะ
อืม เปื่อยดีอยู่
ตอนบ่ทันได้ลวกโตบักใหญ่เลยเต็มถาดเลยอีหลี นี่มันหดลงตัวเนี่ย
เพีย หนวดมัน หนวดไง อืม อย่างเปื่อยเลย อืมทำเส้น
น้ำจิ้มกินกับปลาหมึกแซ่บใช่ป่ะ
เนาะน้ำเนาะ
อืม
อืม แครอทกรอบ
เอาปะป่ะ
เอาเลย สดเลย น้ำเต็ม
ปลาหมึกกรึบกรึบดีดีป่ะ
เนาะ
อืม เป็น
ต้มประมาณเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมง
โห ยายต้มบักโดนตั้งแต่สองทุ่มกว่า
อืม
ตอน มันทำมากับสามทุ่มพอดี
สองทุ่ม อืม ต้มเป็นเกือบชั่วโมง ว่าเปรี้ยเนาะ
อืม
ต้มเกือบชั่วโมงเนาะ
ต้องต้องต้มไปเป็นสิละกินกำลังแซ่บเนาะ
มา อืม เดี๋ยว หนวด หนวดใหญ่ไร หมึกยักษ์ อืมก็เลยกรอบ อืม ตัวเป็นไงกินสองคน
ซื้อมาจากไหนก่อน
ซื้อมาจากร้านตลาด โกลเด้นคัพ อาหารแช่แข็งทุกชนิด
อืม ครับ
สดรสน้ำครับอยู่ น้ำปลาร้า
อันนี้กินทั้งมือทั้งส่วนเด้อบ่ว่ากันเนาะ
เอาเลย สุดยอด
อีเลิศกันนะ
เอาหนวดดีกว่า
เอามา หนูแซ่บดีป่ะ
หนวดง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอดเลยหนวดไป ขอตัดก่อนนะครับ ขอตัดหนวดกันเด้อ อืม อย่า อืม
โอ้
โอ้โห
<laughs> โอ้ใช่ละ
อืม เผ็ดอยู่เนาะ
อืม
เอาพริกเต็มนะครับเผ็ดไร
อืมเผ็ด
สองคนกินมาเปิดดอกเนี่ยปลาหมึกโด่งไง เนาะ
อืม อืมพอเห็ดน้ำปลาร้าแซ่บจัง ยำขนมจีนบุนะ เส้นยาวๆขนมจีนเป็นขนมจีนแห้งเนาะ
แมน
ต้มเอาเด้อ
ขนมจีนเวียดนามป่ะ
อืม
ขนมจีนเวียดนามครับ
เวียดนาม
เส้นเหนียวดีดีเนาะ
อืมสินน้อย
เส้นน้อยเส้นเหนียวดีขนมจีนเวียดนามครับ เอามาตำแซ่บๆตำซั่ว ซั่วขนมจีน
อืม
เห็นไหม
เผ็ดปะ
เผ็ดแต่
อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดตัวตี
เนาะ
กินมาอันนี้ก่อนกินไปเนี่ย
เอาเลยกินแล้วแม่นึง กินกินข้าวเป็นไง
อืม
เตียง กินกินอะไรบ่
มันเข้าไป
นี่แหละ
ว่าสิเสียบท้องด้วยเนี่ย
ตั้งใจมากิน สู่พี่น้องนี่แหละ แต่ว่าก็กินบ่เบิดดอกปลาหมึกมันตัวใหญ่โพด กินได้สามหน่อยก็อิ่มแล้ว เอาอีกบ่ เดี๋ยว โอ้พอไปแล้วพี่น้อง
พอก่อน
เนาะพอกัน ผู้ใด ไปหาซื้อได้เด้อผู้ใดอยากกินปลาหมึกอะตลาด เนาะ
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้พอแล้วอิ่มแล้วพี่น้องกินบ่เบิดดอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วคราวหน้าที่มาใหม่อีกเนาะ
เออ
สำหรับวันนี้ พอสำเนียงพี่น้อง ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม